ครับแม่คำสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่ะ <laughs> ขั้นแรกต้องหัวเราะกันไว้ก่อนนะทีเอาแม่อันนี้คือมาตอมเลขสิบ่เข้าบ่นี่
แมงภู แม่งผู
ฮะเลขสิบ่เข้าบ่งวดนี้ <laughs> เออแม่คำมีพิเศษบ่มึงหันน่ะเข้าบ่
จ้า
หนูปิดพัดลมกันเด้อลมมัน
เออปิด
ได้อัน ได้ติปอยู่บ่มึงหัน
<laughs>
<laughs> หรือไปนำกันอาดลาด
เอ้ย ได้ก็จะสว่าได้เถอะ เลยวิ่งศูนย์ล่องโอ้ยวิ่งอันเก้า
โอ้
อ๋อ
ไป
ละ ไปเอาอัน หมักแตงอยู่หันมาแน่ อยู่ในอันฐานพักกันมาเด้อเอามาให้ยายแห้งเบิ่งแน่
อืมมีโอเดินเก้าตีมึงหัน
โอ้เลข
เออก็เลยอันพอดีกับอันของอันอาจารย์ลมโพเนี่ยก็เลยมักเพิ่นว่าวิ่งเก้าว่าซั่นก็เลยมัก
อืม อืม
แบบสัมผัสอันนั้นนะ
อืม
<laughs> แก้มือใหม่อีก
เอาไม่ก็ได้บ่เป็นหยังเขาเจ้าบ่ซ้อง่ายดอกรัฐบาลนั่นเขาเจ้าเอาไปขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
โควิดเดี๋ยวนี้เลขก็ออกคือเก่าเนี่ยเนาะ
แม่นเฮ็ดหยังก็ออก
ตะกี้โควิดนี่เลขเพิ่นสิงด <laughs> เดี๋ยวนี้โควิดเลขก็ออกคือ
เออ
บ่ออกบ่ได้
เก่า
เออ
เศรษฐกิจมันบ่เดินเด้
แม่ก็ฝันอยู่เมื่อคืนว่านนี่
อ๋อแม่ฝันอยู่บ่ครับ
เออ จ้าฝันอยู่หมอก็ฝันเมื่อคืนว่านนี่ล่ะกับเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันสองคืน
แสดงว่าฝันสองคืนต่อกันตอนนี้
ก็ฝันว่า อัน ไทพี่น้องล่ะเพิ่นตายไปหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นมานำหาเมียเพิ่น มานำหาเมียอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ก็เลยว่าอัน
เอานะ เนี่ย
โอ้เลขเก้า
เออเลขเก้าหวดวังหันละเรียกว่าโอ้ยงามคักแน่เออหวดวังหันจังว่าได้วิ่งอะวิ่งล่องเบิ่งกันว่าซั่นดอกจ้ะวิ่งเก้าล่ะ
โอ้งวดบ่หันบ่เนี่ย โอ้ โอ้ก็เลยวิ่งเก้าบ่แม่อ๋อ
เพิ่นเห็นเลขอยู่บักแตง
มันก็มาหลักร้อยอยู่มักแตง
เห็นเลขอยู่บักแตงงวดบ่หัน
ลูกสาวไปซื้อมาก็เลยเอามาให้
เอาก็สิเป็นงามแท้
ผู้แม่เบิ่งก็จังว่าก็เลยว่าแปลกก็เลยบ่
มันเขียนบ่
ปานคนเขียนไว้
เอา เออปานคนเขียนไว้
ปานคนเขียนไว้
เก้างามคักแน่ว่าซั่นดอกก็เลยมาเก้าหลักร้อยอีหลีก็เลยมัก
อืม อื
เอาว่ามันเลข
พอดีอาจารย์ลมโพ่เพิ่นให้อันวิ่งเก้าแม่ก็เลยมักมาแต่มื้อนั้นว่าสิวิ่งเก้าลองเบิ่งอยู่ว่าซั่นดอก
ม อื ม โอ้งามดีพี่น้องนี่
งวดที่ผ่านมาตอนนี้
ว่ามันเขียนเอาเนาะเบิ่งนะ
เออหัวที่ผ่านมาหั่นล่ะ
แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมันแต่ว่ามันเขียนเอา
อืมงามคัก
นะ
เห็นเลขอยู่แล้วหันเลยบ่กล้ากินเลย <laughs> เอาเลข
อันบ่กล้า
บ่กล้า
ไปวิ่ง
กิน
กิน
เฉย
ก็เลยว่าอันลูกสาวเอามาให้โอ้ยสิลองวิ่งเก่าลองเบิ่งกันนะคืองามคักแถวว่าซั่นดอก
เนี่ย
ได้วิ่งก็มาหลักร้อยอีหลี
งามอีหลีเดีครับพี่น้องครับ เอาไปใส่ละ นี่ดิ ว่ามันเขียนเอา แน่นอนแน่นอน
จะว่าเห็นแปลกๆผู้ลูกสาวก็เลยเอาไว้มาให้แม่เบิ่ง
เอาเจ้าจับหมักแตงซื้อมือเจ้าคือสั่นคือคนขาดยาเด้อ
ผู้เฒ่า
<laughs> อีหลีได้แม่เพิ่นเอาหมักแตงใส่กล่องมือเพิ่นสั่น
อันแม่ครับฝันนังใดก็ครับผม
อันฝันเมื่อคืนว่านนี่ ฝันว่าอัน ไทพี่น้องล่ะเพิ่นตายหลายปีแล้วบัดนี้เพิ่นเลยมานำหาเมียเพิ่นแต่ว่าเมียบ่ทันตายแต่ว่าผัวตายหลายปีแล้ว
อืม
เลยมานำหาเมีย ก็เลยบอกไทพี่น้องว่าให้รีดีๆเด้อว่าซั่น ผัวเจ้ามานำหาได้ย้ายว่าซั่นดอกมานำหาเมียว่าซั่น ให้รีดีๆเด้อว่าซั่น <laughs> โอ้ยผีหัวหลอนมาลอยหยังอีกเนาะนอหวดนี่ว่าซั่นดอก <laughs> แต่ว่าอัน การบ่ฝันหลายดอกก็ฝันซ้ำนี่มีแต่บอกให้เล่าลีดีๆเห็นไหม
อืม
ผัวเจ้าสิมาเอาเด้ว่าซั่นดอกเลยว่า ก็เลยนำแต่ว่าเล่าก็นุ่งแต่ผ้าดามแหม เสื้อบ่ใส่ จ้อยจ้อย จังว่าคือจังอันเมียคือจังไปจังหันคู่มืออยู่ว่าซั่นดอกบ่แม่น บ่ได้กินข้าวกินน้ำที่คือจ้อยแท้ว่าซั่น
เพิ่นตายหลายปีแล้วบ่คะ
ตายหลายปีแล้วแต่ว่าเมียก็ไปจังหันคู่มือทำบุญแจกข้าวหาแล้วล่ะ
แม่คำตีว่าจั่งใดคะ
แต่ว่าเลขอายุเพิ่นออกดีดีเด้เลขอายุเพิ่นออกดีอยู่เด้
ตอนเพิ่นตายนั่นบ่ค่ะ
70 74
บ่ค่ะ
จ้ะ
73ย่าง74นี่บ่ค่ะ
เขา
74 เลย
74ปีเต็มแต่ว่าเขาเจ้าเพิ่มให้74
อืม
แม่คำเลยคิดว่าเพิ่นกลับมานี่คิดว่าสิออกอายุเพิ่นซั่นบ่
เพิ่นนำ ก็เลยคิดว่าบ่มันสิออกอายุเพิ่นตีก็เลยยังว่าติดหูติดตาอยู่นี่ฝันเห็นเพิ่นยังว่า ฮอดแต่บ่ลืมว่าซั่นดอกฝันเห็นเพิ่นยังติดตาอยู่ แนวเพิ่นคนดำเนาะ
อืม
นุ่งแต่ผ้าด้ามแหมเสื้อบ่ใส่เพิ่นก็มักนุ่งจั่งซั้นอยู่แล้วเสื้อบ่ใครใส่
เพิ่นอายุ74ปีครับ
จ้ะ74 ปีเต็มจ้ะ
ตอนตายอายุ 74
นะครับฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วนะครับ
จังว่าโอ้ย
คนที่ตายไปแล้วกลับขึ้นมา
ก็เลยเทิงนกเทิงไหวโอ้ยอย่ามาหลอนอีกเด้อว่าซั่นดอก <laughs> มื้อนั้นก็เลยจมก็เลยฝันนี่ล่ะก็จังว่าเลยฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะ เลยจมว่าโอ้ย คือจังอันบ่ถือบ่หยังบุญก็คือได้ทำได้หยังอยู่ก็เลยว่าอันคือบ่ฝันได้เลขได้เบอร์แน่เนาะคือมาตัวดูแท้เนาะว่าซั่นดอก ผีหัวหลอนนี่สิมาหลอนอีหยังอีกก็เลยวาจั่งสิดอก แล้วว่าก็เลยมาฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะว่าเพิ่นมานำหาเมียเพิ่น
ครับบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดครับ
บ้านเลขที่
ครับ
117บ่
บ้านเลขที่117บ่ เอาบ้านเลขที่เพิ่นนำนะครับ เคยเปลี่ยนนะ บ่บ้านเลขที่กับอายุจังซี่ไหมครับ
จ้ะ117
เพิ่นมาหาอยู่บ้านบ่
มานำหาอัน
อืม
เพิ่นก็บ่ไปเฮียนดอกมานำหาอันนี้ดอกว่าซั่นจังว่า
117หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่9
หมู่9
ซุมพี่ไทยพี่น้องกันนี่ล่ะ
ครับ ปกติกันมีผู้ฝันเห็นเพิ่นหรือว่าอันนั้นนี่เพิ่น อายุเพิ่นมักสิมาแม่นบ่ครับ
จะออกอายุเพิ่นล่ะก็นั่นกุเทือ
อืม มักสิออกอายุเลยบ่
จะออกอายุ
ตามที่อันนั้นเคยอยู่แม่นบ่ครับ
จะออกอายุจะเคย
ตามที่มีผู้เคยฝันเห็นเพิ่น
คันบ่นั่นก็ออกกันเลขที่บ้านเฮียนเพิ่นจังซี่แหมว่ามานำหาเมียก็เลยบอกอัน
อืม
ผู้เมียเพิ่นดีดีๆเด้ออันผัวมานำหาว่าซั่นดอก
<laughs> ผัวสิเห็นเด้ติ
ได้บอกเมียเพิ่นดี
เลข117กับ74ไหมคะมักตัวใดคะ
จ้ะ ก็มักอันนี่ล่ะมัก74นี่ล่ะจ้ะ
มัก
มักอายุแม่นบ่ครับ
จ้ะมักเลขอายุเพิ่นล่ะ
74 มักอายุเรา
เพราะว่าอันเล่าสิเลขดีดีไหมเล่าเล่นเลข
อืม
คนที่เราตายนี่บ่ค่ะ
เก่ง เออ
เรามัก
แต่ตอนเพิ่นมีอายุอยู่มีอันชีวิตอยู่นี่เพิ่นก็มักเลข
เล่าถือเลขเป็น จ้ะเพิ่นฝันคิวคือหยังเนาะ
อืม
ตอนเพิ่นถือเงินแสน
เพิ่นมาเพิ่นบ่บอกเลขบ่
บ่ได้เว้ากันผีกับคนบ่ได้เว้ากันหันว่า
อืม
ฝันเห็นเพิ่นนั่นคือซื้ออายุ
อายุ
ซื้ออายุอย่างเดียว
จ้ะ
74บ้านเลขที่117หมู่9
จ้ะ
ตอนมันตายอายุ74งวดนี้แม่ค้ำฝันส่ำนี้บ่ค่ะ
จ้ะฝันส่ำนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นผู้ปูอยู่เมื่อคืนนี่
ปู่ใดค่ะ
ปูอันนี่ละพ่ออันนี่ละ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่ ตายแล้วตายหลายปีแล้วแต่ว่าอันก็ฝันเห็นเพิ่นเห็นไหม
เพิ่นอายุเท่าใดค่ะปู่
80 82
82 บ่ครับ
ปู่ 82
82
อืม
เอาฝันสองคืนคนละโต เมื่อคืนฝันเห็นปู่
ครับก็เป็น ความฝันของแม่คำนะครับเพิ่นฝันเห็นคนตายไปแล้วตายไปโดนแล้วนะครับ เพิ่นว่าคันฝันยามใดมักสิออกอายุเพิ่นนะครับแต่ว่าอายุผู้ที่ตายไปแล้วที่แม่คำฝันเห็นนี่อายุ74ปีนะครับบ้านเลขที่กัน117หมู่9นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันเป็นคืนที่สองนะครับเพิ่นฝันเห็นปู่เพิ่นหรือว่าพ่อปู่เพิ่นเนาะ เป็นพ่อของสามี อายุเพิ่นก็82ปีนะครับอ๋อ82ปีนะครับเป็นความฝันของแม่คำ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มาแต่ว่าแม่คำเพิ่นฝันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะครับ เป็นแนวทางโชคลาภในงวดวันที่16มีนาคม2565เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับหรือว่าจดไว้ เอาไว้ถ้าเบิ่งเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นหรือว่าพี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางโชคลาภก็ได้ นะครับ พี่น้องสิเบิ่งเป็นความบันเทิงซื่อก็ได้นะครับเบิ่งเป็นสถิติเบิ่ง เป็นแนวทางไว้ซื่อๆก็ได้นะครับ หรือพี่น้องสิคิดไปไกลกว่านั้นก็คิดให้ดีนะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อการตัดสินใจ อยู่กับตัวเฮานะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องของเฮาก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับก่อนสิตัดสินใจใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ เกี่ยวกับแนวทางโชคลาภบางเทื่อก็เป็นโชค บางเทื่อก็บ่เป็นโชคนะครับเด้อเกี่ยวกับความฝันหรือว่าแนวทางต่างๆให้พี่น้องตั้งสติให้ดีใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ เด้อก็ให้พี่น้องสุขๆกันมันอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนอย่าเก็บอย่าจน ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขีสุขังสตังค์ล้นทงล้นไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้สุขีสุขี ให้โชคดีถือหวยกัน ทุกท่านทุกคนในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นี้เด้อสวัสดีครับ